กสาสปาเดเดอร์พรม่าพิณองเอฟซีฟังไทยฟังลาวและเอฟซีต่างประเทศน้องอินดี้ตอนท้ายก็สู่สองข้องติ้งคือก้กาทุกคนซึ่งเมื่อวานในน้นองติ้งได้เลื่อนคลิปไปเห็นคล,ค,ลคลิปหนึ่งข้องเป็นยูทูบเบอร์ทางฝั่งลาวทุกคนเป็นตาส่งซ่านทุกคนเป็นยูทูบเบอร์ทางภาคใต้เนาะที่เพิ่นไปพบพอ,อครบอบครัวหนึ่งที่ว่ามันบุญสมควรจะเป็นครบอบครัวนะทุกคนเนาะมันรูโตนเฮงอะนะนะซึ่งมีครบอบครัวหนึ่งเนาะ ผัวอายุ50ปีแต่ว่าเมียมีแต่อายุ12ปีเท่านั้นเนาะคนเนาะอาจจะเอาัวตั้งแต่อายุ9ปีแล้วก็มีลูกนํากัน3คนเนาะแล้วคนผู้ที่2มันแชร์ชีวิตแล้วมีแต่ผู้ทําอิดแล้วก็ลูกล่าเนาะคนเนาะซึ่งตอนนี้ปัจจุบันฮั่นน่ะอ่าครอบครัวเนาะก็บ่สมบูรณ์แบบปานใดทุกคนแบบว่าขาดเคลื่อนความทุกข์ยากเนาะโอ้ติบ่เคยเห็นว่า ประมาณซําน er <itu them. S 1> ี้หาทุกคนเนาะคณะแบบว่าติ้งก็เป็นคนแบบคนนึงที่ว่าอ่าบ่ได้มีเงินมีคํายังเนาะแต่ก็ฮักพออยู่พอกินแต่ว่าอ่าไปเบิ่งเห็นครอบครัวนี้แล้วค่ะน้ําตาตกเลยทุกคนเนาะเพราะว่าติ้งน่ะสงสารผู้เป็นแม่แฮงเนาะอย่างน้อย12ปีแต่ว่าเลี้ยงลูกแล้วก็ผิดคําอีทุกคนอาหารการกินก็บ่มีนะปา ตอนนี้ติ้งก็ถือผาอยู่เนาะแล้วก็มีลูกน้อยแล้วก็บ่ทั่งคั่นว่าสิป,ประมาณนี้แบบว่าคิดใส่กันแล้วก็สงสรารแหลูกบ่เนาะถ้าว่าคิดเทียบใส่กันนาแบบว่าลูกน้อยก็บ,บ่มีนมจะกินเนาะก็กินเเข้าวแล้วก็าดนมแม่ก็ผิดคบ่มีอาหารการกินนะทุกคนเนาะ,ะซึ่งในคลิปจะเป็นแนวใดเฮาไปเบิ่งคลิปนํากันกคนเนาะแต่ว่าก่อนมนติงขออนุญาตจาก จะาลองซองุคนเนาะเป็นยูทูบเบอร์ทางภาคใต้ที่ว่าช่วยเลือกคนทุกยากทางภาคใต้เนาะเป็นยูทูบเบอร์ส้ยบุญทุกคนเขาไปติดตามหาสมพร้อมกันเลยหัวหาสิบปีเนี่ยสิบหาพี่น้องเลยเนาะท <c oughs> ำกันขึ้นได้ยู่บ่นี่ใครสิกล้าขึ้นอยู่บ่เนี่ ขึ้นได้บหอโอ้เออเราวะ่ะกว่ากว่บอยาก้าขึ้นเัาได้ได้ตาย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 ,ตายม,ม,มาครับบ่าวจอยเพิ่นพี่น้องเอ้มาหนีก็นอให้บ่าวจอยเป็นพาขึ้นก่อน ขึ้นไปนำการที่นอกเลยขออนุญาตบาสคัจีบหักบ่นี่ <ขอ S 1> บมแจ็คแล้วหรอะอย่าเป็นโทษได้เนาะปกตินี่ขึ้นมาจากคนนี่ฮะบอบเพื่อนเจ้านี่ปกตินี่เคยขึ้นมาจากคนหลายชุดน,น,นะนะบอ ขัไปได้บตไปไปขับไปบาจ่อยโอ้บ่มันใจเลยพี่น้องเลยน้อยจะว่าซันว่าสี่เด้อปกตินี่เขาคนเคยขึ้นมาจากคนหลายสุดฮอนหาคนพอนหาคนอยู่ปะมีฮอนหาเนาะอืมขึ้นมาเล่มาอ้าสบายดีหมดมาแต่ใช้นี่มันจะหมดไปควรการลูกจะบ่ งดนี่นะสบายดีเห็นว่าสบายดีสบายดีบอลอ่ะแข่งมือดิเออโดยโดยกินยังนี่กินยังยำข้าวให้ลูกแม่นบ่โอ้ยำข้าวให้ลูกเอาล็อนไ,ไโอะติดไม้กันโอ้แเรวบอคอยติดไม้ได้ปะพี่เกลเซอร์ นี่นี่ไปไหนนี่จะบีบอะไรกันเอนี่นะิขอดออมันจะดึงลงต่ำเลยได้คอเสอื้อนเออห้าของคอยไปนี่นีดนั่นนี่เด้อเออานกันดเออโอเคห่วยโบแมนได้ค่ะเออเออเออแมนอะไรจะบีบทั้งนี้เออคมทั้งนี้ โอเคโอ้ยเนาะอีต้นสัตว์อยู่บ่ได้บ่ได้โอเคโอเคขอบอกเขาไปน่ำได้บาดจจอยเฮ้ยยังยังอะนะแกงยังไใเหมอนะน้ำขิงน้ำขิงคือว่าเจ้าผิดกรรมสิบ่ะได้ยินว่าเจ้าผิดกรรมป่สันบาด ผิดกรรมบ่ผิดกรรมกินยังไงจังผิดกรรมน่ะกินปลากินปลาปลาหางแดงบ่ปลาอคอกินปลาคอกับพิดกรรมลูกจักเดือนแล้วคือยังผิดกรรมอยู่อันนี้โอ้โ,โตาสิตกแทน่นนี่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 ตายปลาที่ผิดกรมกรม ซื้อจังได้ก่อนเจ้าซน้าที่นี่นะจ๊ะนางลอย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 อายุจากปีเลยความอ้ลาบหอดบอสิบหาบ่อหอสิบหาใช่สิบสองปีนี่บ่สสิบสองปีสิบสองปีสิบสองปีพี่น้องเลยเห็นได้หยอย่างเจอกับ ผูกอะไเจ้านะโอ้สังกสีนี่อามาได้ใส่เน,นาะตงใส่แบบมีการสอยเลือกเข้ามาบมเลยเลยเอามาพาอามาให้จังสีของอ้ายของอ้ายมาเป็นของเจ้าว่ะเนาะนี่ของเรื่องนี้โอ้คนมาพาไว้อของเขา่าใดรวมเป็นของโด้วยดยอันนี้เฮือนจ้าบอไอ้นน <c oughs> บอเลยเส้นอ้าย เพื่อนเจ้าได้สะถอยว่าม่มเพื่อนผัวจะได้สะอันนีเ้เรื่องผัวเ,ม,ม,เม,มันชีรอมแล้วมันชีรอมแล้วเจ้ามีพี่น้องจยกคนนั่งลอยตายน้องเจ้านะพ่อแม่เดียวกันนะ่ะแม่คอยตายตายหมดพ่อก็ตายบ่ตายหมดโอ้ยแม่พี่น้องน้องอยู่ไซเดียนี่อยู่อ่งกระบาง เดียน oh. ้องจะคนสามมีน no ้องสามคนพูดม oh, no ีครอบครัวแล้ว no บ่น no ้องเจ้าน่ะยังยังบ่มีอยู่เขาอยู่น mm ้ำาไส์ะอยู yeah. Okay. Yeah. Uh ่น huh. ้ำพร้อมอีกแล้วแต่ไอต้นสงสารเป็นเองเงืเสื้อผ้านาเพกจักอยู่ในไซน้ำในกะจักเอาหนัาในไซมาใส่กินตักเอาเดออยวห่วยห้วย เข่าไปหาผัวผัวไปหามันเข่าหน้ามจำป่านี่ใช่ผัวแค่ผัวไปหาผัวไปหาเข่าชี้นะยำน้ำบ่อน่ะยำแต่ไข้ลูกหันไข้อะลองยำขายำโมเลยคือหายไม่ไหวตอนได้สาคือบัวห่านเนี่ยพีดเว้ยเนี่ยนี่น้องละ น้องลอยเขาเอือนน้องเดดอเนาะเขาเอือนน้องหรือว่านั่งก็ได้เน,ะนาะได้นะได้นะพิดด้วยเน้จะนอนแมงวันสิลงไปจะนอนลูกจะสิเจ็บท้องเฉล่ยแบบแบบมันแบบแบบมันบลอสะอาดน,นะพี่น้อ,นอยฉะนั้นน้องนี่เสียเอาเขาไปมุกให้ลูกบ่น,นี่สิมุกหรือว่าปอดเลยสิมกุกเดชิเป็นมุกเขาให้ลูกใส่ลูกเจ้าอีกคนหนึ่งได้สะมันป้าย ไปลิ่นบ่แฟนคนอยู่คนไหมนมีลูกคนโอ้ไปลิ่นจักปีแหละคนน่ะสามอืม mm hmm. สามปีสามปีผู้นี้ได้สาจักเดือนอันนี้ฮะผู้ยิ่งหรือผู้ยฮ่ผู้ยิ่งขึ้นมานอนหัวดอยแทะโอ้ยตายแลยเรนยังเขาให้ลูกแล้วพี่น้อย บอปกติเด็กน้อยเขาบอกให้นอนหัวโอยแบบนี้เน๊ะเราปลูกไปอยู่ในนี้อืมน่้องให้หัวนี่คือมีส่อหางเขาได้แน่นอนแนช่มแน่นะพี่หนุ่ยเนี่ยบัดให้นอนหัวโอยลงไปเลือดมากัดชิไลขึ้นสมองเจ้านอนพี่บอกบออันนักใครจะนอนเป็นตาสั่งอย่างนี้เด็กน้อยก็ได้อันนี้ผัวผัวนอนนี่เจ้านอนนี่อ้าวมาได้นอนแล้กันบอมาได้นอนแล้กันนะเอาเลย ฮู้ยฮู้ยลูกคนนี้ได้มาได้นอนกันมาหาเงินหาคำหาไหนไหนดิหาเงินหาคำหาในเล่พอได้พอดาชื่อยาลูกพอด้ยชื่อยาลูกข้าันคนนี้ายอย่นี้บ่มี ขากิน,นเล<า>ยบอมี่า่เลยบอมมีเนี่ยนี่กับบอมีบ่บอมมี่ิยมันได้เห็ดหน้าบอหน้าบอมีบอมีหน้าเห็ดหน้าก็ไดหน้ากับบอมีเฮือนกับเฮือนเขาสีดำเลยพี่น้องอนไหนสังสีไอ,อ้อันนี้ก็สั่งดสีไอ้ มีเฮื่อนตัวนี้ี่นี่เฮื่อนลังตัวนี้คำว่าาปไว้าครับเรือเรือนอแม่เขามาให้เจ้าใส่เดี๋ยบอมันหัวบอบออันนี้คุณตกแล้วมึงมีคนยู่เสียกมหมดเสียกหมดเงื่อนนะมนหมดเงือนอ,น,นอยู่ในได้ชันย,ยืนเนายืนเนาวคนเล็กน้อยหันมัน,นาวหันไทย ลูกแก้วหนาวให้เสื้อผ้ากับบมีบ่บมีบมีเสื้อผ้าเพ่อยาบเสื้อผ้ากับบมีเขากินกับบุมีเพือนกะหัวหัวะเดือนกะสีลมสีลมอยู่มานำกันโดนแล้วบอกับผัวเจ้าเน่ะโดนแล้วจากปีจำได้หรอวะผัวค่ะมาแ้กจะอยู่กับผัวเจ้าจากปีตั้งแต่เอากันนะเตอา่ะโอ้ย เอมื่อหัดรับสามสิบสามสี่ปีสามสี่ปีเพราะลูกผู้ใหญ่เนี่ยที่มีน้ำการการลูกกับพวคนนี่บอกใช่ลูกเจ้าน่ะลูกลูกคนที่ไปไปริมนนไหยเออลูกกับัวนี่นะพวนี่เลยเจ้ากับผมเคยได้พวจะเกาะมาก่อนบอบอ,บอคนแรกเลย เล็เลยไปเจอกันอยู่ไซส์ไะเจอกันแนวไหนน่ะไปดองไปดองขอเดี๋ยวไปดองคือกันแล้วไปเล่นไปเลนให้ให้เงินเลยคอยเอาเราให้เงินเจ้าสิบพันเราให้เงินสิบพันสิบพันกีบให้พอกินขนมเย่าแล้วก็มาหาเราเลยหาเราเลยเอาเร็วเอาเงินให้ไปสาวสิบพันสาวมา เราให้เงินส <con> ิบพันเจ้าก็มักร <Le, S 2> <P oo. S 1> ่าวเสนอมากนะคนหันกินกินกินได้เหล้าคนหันเท้าเล้ววัวเจ้าวนะเท้าเลี y, <Okay. S 1> le, pen, ้ยวลอยเราให้เงินสิบพันมากเลยเราเรากินเหล้าเราเมามากเราบอให้ตีเจ้าบอกเสร็จบอมได้หายมาได้หายเคยให้เคยตีกันอยู่บอบอผมเคยเลยผมเคยเราแพนเจ้าบอกแพน พ่ขอก็ตายเต้ยังน้อยอเมย์ได้ตายหมดมีมีดีน้องมีเฮือนท่นเฮือนลังใหญ่อยู่บอ่อลังลังน้อยน้อยนะคนทุกนะบ่มีเขาปิดเฮือนอยู่คนก็นได้ช้ำมากัว่านี่นะบ่อหน่อยนะ้อยบ่มีคนบ่มีคนเขาไปถ่ายบ่ไปช่วยเรือบอ่บ่บ่มีมคนทุกข ะห้ายยอู่่บเงินห้าคำนี้คือคือกินข้าวเท่าไหร่เท่าไหร่นสีอิ่มเนาะแบนี้เลี้ยลูกนะเอาอุ้มลูกมาด้วยเหรเป็นยังหาเด่นอุ้มน้องเนาะแม่เป็นกนอนนะลูกหนาวบ่จักรเรือมันยุ่งกัดบ่ลูกเสื้อลูกส่งใหนล่อยู่บ่บ่มีนะส่งก็ได้โมมีส่งบ่มีเสื้อบ่มีส่งบ่มีเสื้ออันนี้ Sai sưu phunya là đa nị ra phunya e. Ao mì, yu bò mì phong ba bò bò mò mì mò mì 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 bò mì phóng, bò. Nụ bò. Nụ đây, bò. Bò mì Ôi, tài. Bò mì rồi. Bò mì ờ, này, <laughs> bò bò mì người, này, mì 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 หาเงินขบ่มีเงินไปซักยาพี่น้องเลยซักยามันผิดกรรมแพงเนาะไปที่นั่นเพลง่าไรมน่ะบ่ได้เพลงน่ะหัตฮัตสองเซนสองเซนพิดกรรมบ่มีเงินไปซักยาครับเพศหาหมอไก่บ่แพศหมอเดี๋ยวนี้เพศหมอนะบ่ได้ไก่อยู่ในบ้านนี่บ่อยู่บ้านพุ่นบ่ได้เข้าเมืองบ่บ่ เอาคนไปหาสักยานดมเพล็ดดมอมอนเหตุใดใไปสะย่างไปบ่หรือขี่รถย่างไปย่างไปหอดเมืองไม้หอดเมืองชนพู้ห่อนมืองชนพูย่างย่างไปหนี่โอากลางไปพฤจิกรรมมากเกิดคำใพอไหงชีวิตคือมัชชีลาบากแต่เนาะมัมีรถมัมียา มีหลักจากปมาคิดใส่เจ้าของกับมาเห็นเขาบันแหงันะะพี่น้องเลยลำบากสุดๆเลยพี่อลำบากแล้ยฮะพวกผมอีตูมด้วยมีพอห่มจิตุ้มกับผมมีอันนี้นะอือนี่พวกผมกับผมวาวแนวเนาตีพัวผัวน่ะบริตุ้มบ่อใหรเจ้าตุ้มตุมเชือผัวหันตุมเชือ เ <Ooh. S 3> สือเสือมานจะใช้ตุ่มนีเสือเท่านี้นะแพตาลุอ๋อแพตาลุ่ตาเลตุ่มแบบนั้นลูกเอโบรมีเครื่องลูกกับโบมีเครื่องนุ่งอีกบอ่เลยบอไปจัดกระชัเอาด้วยป่ะเงินกระชีรมเข่ากระชีรินกับโบมีสังเกตสักหัว รัวมดบมมีของบัดผลฉาดเขามานี่เห็ดไหนแบบมันชิโบปีกมดเลยบนไปยังมดมยืนเอาอะยืนยืนหมอกับใบเดียวขบแตนหนึ่งถ้วยังมีจากใบถ้วยบ่มีคือว่าบอนั่งลอยคือว่าเคยมีคนเขามาถ่ายเจ้าอยู่บอบอนะบอมีบ่บ่มีนะเพิ่นบ่ได้สวยเรือยังบอ อ่านามาถ่ายได้ใชะไหมคะทั้งที่ว่าได้กระสอบเป็นอย่างมาพนมมาหทยเข่าบ่เข่าเข่าคุ่อได้แต่เข่าบ่ได้แต่เข่าไม่มีอย่างเลยเป็นอย่างจะคือกอดเอือกเจ้าหนาวบ่หนาวเราเหน่าเสื้อผ้าเจ้าก็มีอยู่นิโอ้โหบอมีนั่นนี่ตัวเดียวนี่แหละนี่ตัวเดียวบอได้เปลี่ยนคอเห็นนา้นามาถ่ายกับตัวเดียวแมนจะบอแมน เราก็ได้เปลี่ยนมมีฮดเงินซื้อถุงซื้อกระปเป๋คุว่าไปทำงานไหนได้มาได้เงินมาคุม,มือบ่บ่อนะกบบรด้นะดนะเดือนหนึ่งผุณบอคนเดีาายใครเดือนหนึ่งแล้วเดือนหนึ่งยังไงวัดละแสนแน่นบอมดละสจะโมงพวจะมาสามโมงเลสามโมง สามโมงปกติปกติสามโมงแล้วมีโทรศัพท์อยู่บอบอมีผนปกติไม่พี่น้องบผมมีโทรศัพท์อถ้าสามโมงและมาเนาะละมาแล้วยางมาบ่ขี่รถรถขบานรถขบานรถขบานเวีรช nice. ัยก <c ười> <w> ็คือมีรถขี่ไปขี่มาขี่น้ำข้าเจ้าไป ไปเหตุดียว,ก,วกันเดียวกันเนาะเหตุเดียวกันเดียวอืม <c oughs> <c oughs>